วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาย่างนะครับ อันนี้ปลาย่างครับ ปลาย่าง อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ คือเอาจากตัวนี้นะครับมาตำครับ มาโขลกให้ละเอียดนะครับ นี่นะครับ ละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงนะครับ นี่เราต้มน้ำหม้อปลาร้านะครับ เดือดแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเอาไปปรุงนะครับ นี่นะครับ เราต้มน้ำหม้อปลาร้าได้แล้วนะครับกำลังร้อนอยู่เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะเอามาเทใส่นี่นะครับ ปลาย่างที่เราตำไปนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ
หนูหนูพูดอย่างนี้แม่นึกถึงแม่เห็นคลิปนึง
นี่นะครับ นี่ก็ใส่
แล้วแล้วลูกค้าลูกค้าก็นั่งมองไม่ทัน
ใส่ชูรสนะครับ ชูรสน้ำปลานะครับ
เดียวกัน
นี่นะครับ วิธีปรุงไม่ยากครับ ชูรสนะครับ ใส่ประมาณ
เดียวเนาะแล้วก็ของ
ช้อนชานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ
เดียวกันจะหนู
แล้วก็พริกป่นนะครับ แล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ นี่นะครับ คนครับ นี่ทำแบบใสนะครับ กินกับข้าวสวย กินกับข้าวเจ้าครับ แล้วก็ใส่หอมลงไปครับ
เราเปรียบลูกค้าก็สั่งแต่เรากินของเขาอย่างนี้ไง
อืม ครับ ใส่หอมลงไป คน คนครับ
พูดถึงว่า
นี่นะฮะ ก็จะได้น้ำพริกปลาย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ
ย้อนดูตัวเอง
นี่นะครับ ก็ใส่มะนาวสักครึ่งลูกนะครับ บีบมะนาวลงไปครับ ใส่มะนาวนะครับ ครับ รสชาติก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยครับ เพราะว่าปลาย่างเขาใส่เกลือมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูอีกสักรอบก่อน อืม เห็นอย่างนี้อร่อยนะครับ เดี๋ยวเติมพริกอีกสักช้อนครับ อืม ลดนิดหน่อย เติมน้ำปลาสักนิดหนึ่งครับ
น้ำนะ
นี่ครับ
ห่วงหนูเรื่องน้ำเนี่ยหนูต้องว่ายน้ำไม่เป็นหนูต้องระวัง
อืม นี่นะครับ น้ำพริกปลาย่างนะครับ วันนี้ครับ
แล้วคนอื่นก็ต้องให้เขารู้ด้วย
แค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เทใส่ถ้วย ขั้นตอนต่อไปก็เทใส่ถ้วยได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
หนูก็ยังจำได้ที่หนูเคย
นี่ครับ เป็นน้ำพริกปลาย่าง
แล้วหนูเล่น
ที่อร่อยอร่อยนะครับ นี่ตำไปไม้หนึ่งนะครับ เหลืออยู่ไม้หนึ่งนะครับ นี่ครับ กินกับผักต้มกับข้าวสวยครับ